ยาพาราแผงนึง พี่ยาพาราแผงนึง
ไม่มี มีแต่พาราเซตามอล
ไม่พี่เอาแค่พาราไม่เอาเซตามอล
โอเค โอเค เข้าใจละ พาราก็พารา ไม่เอาเซตามอลก็ได้
เอาแบบเม็ดกลมสีขาวฟ้านะพี่ถ้าเม็ดรีหรือสีอื่นอ่ะไม่เอาพอดียายบอกมากินแล้วมันไม่หาย
ไม่มีอ่ะ มีแต่ซาร่า เข้าใจไหมจอร์จ
ไม่เอาอ่ะพี่กินแล้วมันไม่หาย
เหมือนกัน พี่ให้เมียพี่กิน ยังหายเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ไม่ยาก
นั่นแหละตามนั้น ปกติเรากินยังไง
ก็เวลาปวดหรือมีไข้ก็กินแต่ว่ากินแค่ครั้งละครึ่งเม็ดอะพี่พอดีกลัวเป็นไตพัง
พารามันตับไม่ใช่ไต มีแต่ตับตับทำปาก เวลาแล้ว กินแค่ครึ่งเม็ดมันคงจะหายหรอก ปกติเนี่ยผู้สูงอายุเขากิน 1-2 เม็ดทุก 4-6 ชั่วโมง มันต้องกินซ้ำด้วย มันไม่ได้ว่ากินครั้งแรกแล้วหายเลย ถ้าหายแบบนั้นน่าจะหายอย่างอื่น
โอเคโอเคหนูเชื่อพี่ก็ได้ไม่เชื่อยายสักวันก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง แต่ว่าตอนนี้มีอาการปวดมากๆเลยอ่ะปวดใจอ่ะให้พี่รักษาได้ไหม
กลับไปเล่นที่บ้านโน่น เมียที่ดูเดี๋ยวงานเข้า เอายาไป สวัสดีครับ Snapshot เรื่องยาเข้าใจยาง่ายๆกับช่องหมอยาพาย่อยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ story สั้นเกี่ยวกับยาพาราเซตามอลที่ทุกคนได้ดูไปนะครับ เป็นไงบ้างครับ หลายๆคนผมเชื่อว่านะครับ ช่วงนี้เนี่ยคือไปฉีดวัคซีนกันมาถูกไหมครับ และหลายคนเนี่ยก็ได้ยาพารามาจากที่ฉีด หรือบางคนก็ไปหาซื้อยาพารามาทานเองถูกไหม แต่ว่า เจ้ายาพาราที่หลายๆคนรู้จักกันเนี่ย ยังเจอปัญหาความเข้าใจผิดกันอยู่เยอะนะครับ ที่ว่ายาพาราเนี่ยมันจะต้องเป็นเม็ดสีนู้นสีนั้นสีนี้นะครับ ถึงจะกินแล้วหายหรือเป็นเม็ดกลมเม็ดรี ถึงจะกินแล้วหายจริงๆแล้วเนี่ยในท้องตลาดนะครับ เราสามารถกินได้ทุกยี่ห้อนะครับ ยาพาราเนี่ยสามารถลดไข้ได้เหมือนเหมือนกัน เพราะว่าสิ่งที่เราเคยเป็นแบบนี้มาทำให้มันถูกสมองเราหลอกครับ เป็นการลำเอียงหรือ bias ชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่า confirmation bias นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราสามารถที่จะกินยี่ห้ออื่นแทนก็ได้ แต่ผมก็ไม่เถียงนะครับว่าหลาย ๆ ยี่ห้อเนี่ยใช่เขาทำออกแบบเม็ดยามาให้ออกฤทธิ์ได้เร็วขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าลดไข้ได้เร็วขึ้นก็จริง หรือบางยี่ห้อเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่าออกฤทธิ์ได้ยาวนานขึ้นก็มีนะครับ แต่ว่าถ้าเราหาไม่ได้จริงๆ การกินยี่ห้อไหนก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ แต่สำหรับคนที่แพ้ยาพาราแล้ว หรือว่าไม่สามารถทานยาพาราได้ เช่น คนที่เป็นโรคตับอักเสบเคยเป็นไวรัสตับมาอย่างนี้นะครับ หรือตับอักเสบเรื้อรังมา หรือคนที่เป็นโรค G6PD ต่างๆ เหล่านี้เนี่ย ถ้าเราทานยาพาราไม่ได้ เราก็สามารถลดไข้ด้วยวิธีอื่นได้ ง่ายที่สุดเลยนะครับ คือโดยที่เราไม่ต้องทานยาคือการเช็ดตัว หลายๆคนอาจจะลืมไป หรือใช้พวกแผ่นแปะแผ่นเจลประคบหน้าผากก็สามารถช่วยได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่สะดวกจริงๆ ก็ยังสามารถหายาที่ชื่อว่าไอบูโปรเฟนนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยยังไม่ได้มีรายงานอันตรายใด ๆนะครับ ถึงคนที่รับประทานหลังจากที่ฉีดวัคซีนมา แต่เราจะให้พาราเป็นตัวเลือกแรกนะครับสำหรับคนที่ต้องการลดไข้ก็จะเหมาะสมที่สุดนะครับ ก็ก่อนจากกันวันนี้ถ้าเกิดว่า ผู้ฟังท่านใดนะครับ อยากได้สาระข้อมูลเรื่องยา ในรูปแบบกระชับสั้นง่ายภายใน 5 นาที แล้วก็ มีสตอรี่ขำขันให้ดูนะครับ ผมก็ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Channel หมอยาพาย่อยของเราด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ